สวัสดีครับท่านผู้ชมเกม Samurai Master นะครับ วันนี้นะฮะผมก็จะมาเล่น arena เข้าเมืองกันอีกเช่นเคยนะครับเหลือเวลาอีกประมาณ1วันกว่าเนี่ย ก็คอนเทนต์เดิมๆนี่แหละนะครับสนุกดีนะ <laughs> ก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับที่คอนเทนต์มัน ค่อนข้างจะจำเจนิดนึงนะครับเพราะว่า ID ผมมันก็ไม่ได้โหดนะฮะ สิ่งที่จะให้ทำมันก็เลยไม่ค่อยเยอะ ก็แบบ เปิดหา ขุนพลทองนะครับกิจกรรมใช้จ่ายอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่า ID ผมมันยังไม่โหดนะครับมันยังไม่ถึงขั้นที่แบบ หาทองได้วันละเป็นหมื่นนะฮะ <laughs> ก็รอต่อไปนะครับอีกนานเลยแหละนะฮะ ก็โอเคนะครับ ID ผมก็เลเวล79นะครับพลังรบ21ล้านนะครับ312,000นะ พลังก็ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆก็เล่นกันต่อยาวๆนะครับพลัง20ล้านเนี่ยผมก็น่าจะเล่นมาเป็นเดือนแล้วแหละนะครับ น่าจะ2เดือนแล้วมั้งผมถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอ้โหเจอแต่คนเถื่อนๆทั้งนั้นเลยนะ เจอแต่คนโหดๆนะฮะไม่รู้ว่าจะตีอ้าว เจอคนอ่อนอยู่นะครับ อาจจะรีหาคนที่ อ่อนๆนานหน่อยนะครับเพราะว่า ID ผมมันไม่โหดนะครับ ก็คงต้องเล่นอีกนานเก็บพลังรบอีกนานนะครับ มาเจอเป็นฮานะเคอิจินะ แล้วก็องค์เมียวแดงของเขานะครับ ต้องแคปภาพหน่อยแล้วนะฮะ แคปได้เฉยนะครับ ตอนนี้ศัตรูก็เหลืออยู่4ตัวนะครับหายไปแล้ว2ตอนนี้ก็เหลือฮานะเคอิจิกับซากุระนะครับที่แบบ รอดแหล่ไม่รอดแหล่นะฮะโอเคทีมเราฮิวเลือดไปครับ องค์เมียวเขาก็ฮิวเลือดนะฮะแต่ฮิว ไม่ได้ฮิวครบทุกตัวในทีมนะครับฮิวให้3ตัวนะที่เมื่อกี้ผมเห็นนะครับมันฮิวให้3ตัว ไม่รู้ว่าจะฮิวให้ทั้งทีมหรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆ โอ้โหฮิเดโยชิผมนี่ก็ ดวงแข็งเหมือนกันนะครับติดหลบหลีกรัวๆเลยนะ เลือดเหลือติ่งเดียวเองนะครับ ปาดไปโอ้โหยังเหลือตัวละครหลักอยู่ ผมไม่รู้ด้วยนะครับว่าแฟชั่น ที่เขาใส่เนี่ยเป็นแฟชั่นตัวอะไรนะครับ ก็ขอเรียกว่าตัวละครหลักแล้วกันนะฮะ แต่ skill ค่อนข้างอลังการนะครับแฟชั่นศัตรูนะ skill อลังการใช้ได้เลยนะครับ โอเคน่าจะเป็นฮินาตะปิดเกมนะครับเรียบร้อย ชนะนะครับ ถ้าแพ้นี่คืออายนะอายนะบอกเลย <laughs> ไปต่อนะครับพลังยังอยู่ที่17ล้านอยู่นะครับ เจอเป็นสัตว์เลี้ยงปลาบูทองด้วยนะ โอ้เจอเป็นก๊กพันธมิตรนะครับ นานๆจะเจอนะฮะ เป่าไปครับโหแรงอยู่ อ่ะ ทาคิฟรุเขาจิ้มมาโอ้จิ้มไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ได้อยู่นะฮะ อ่ะน่าจะเก็บได้1ตัวแหละโอเค ตอนนี้ก็เหลือทาราคัตสึนะครับกับตัวละครหลัก ที่ใส่เป็นแฟชั่นมัตสึนะครับ ฮินาตะปาดโอเค แหมมันแรงกระชากวิญญาณจริงนะครับ อ่ะเจอแล้วนะครับ ผม refresh ได้อีก2ครั้งนะครับที่เกมเขาแจกให้ฟรีนะฮะ นอกนั้นก็คงต้องใช้ทองในการ refresh นะครับแต่มันก็ใช้ไม่เยอะนะครับใช้แค่10ทองเองก็ดีเหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าใช้สัก5ทองเนี่ยจะแจ่มมากนะครับ10ทองเนี่ยยังมองว่า แอบเยอะนะฮะเพราะว่าแค่ refresh หาศัตรูใหม่แค่นั้นเอง โอเคฮิวเลือดรัวๆนะครับตอนนี้เลือดทีมผมเนี่ยเต็มเลยนะครับ เพราะว่ามีฮิว2ตัว โอเคเก็บทางด้าน อาโออิโซระนะครับขุนพลของโอดะนะเป็นตัวส้มนะครับ ไม่เจอคนที่อ่อนๆเลยเหรอ ไม่มีคนอ่อนๆเลยเหรอ ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเลย อ่ะมีอยู่นะครับโอ้โหหมดทองไป เมื่อกี้กดประมาณ 4-5 ครั้งนะครับกว่าจะเจอ เป็นตำนานนะครับแล้วมีตัวทอง2ตัวด้วยนะครับ เป็นฮานะเคอิจินะครับแล้วก็คุซุโนกิเมียวจินนะฮะ ค่อนข้างแรงเลยนะครับตัวทอง2ตัวนี้ ก๊กตำนานก็เป็นอีกก๊กหนึ่งที่น่าเล่นนะฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห skill อลังการมากนะครับโอเคเก็บได้1ตัวอยู่นะครับ เก็บตัวทองฝั่งก็ได้นะครับ ตอนนี้ทีมผมเหลือตัว damage ตัวเดียวนะครับคือฮินาตะนะครับ อ่ะมัตสึฮิวเลือดให้นะครับก็ยื้อชีวิตได้อีกนิดหน่อยนะ โหแล้วองค์เมียวเขามาปั่นอีกนะครับ ตานี้อาจจะไม่สวยแล้วนะครับ โอเคนะฮะฮานะคิอิจิเขาติดสถานะห้ามฆ่าพิโรธนะครับจะออก skill เลิศไม่ได้แต่ยังออก skill ทั่วไปไม่ใช่ทั่วไปสิ skill ทักษะนะครับ ยังออกทักษะได้อยู่นะฮะเท่าที่ผมสังเกตมานะครับ โอเคนะฮะเก็บ ทางด้านตัว damage ทีมศัตรูได้แล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่ตัวป่วนๆนะฮะเบงเค เคจิซากุระนะครับเหลือแค่นี้ ก็น่าจะ เรียบร้อยในอีกไม่กี่ turn ข้างหน้านะครับ เรียบร้อยเกมนั่นจะจบแล้วแหละนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด มีนะฮะเคจิยังอยู่นะครับ เป็นขุนพลไม่ใช่ขุนพลสิ เป็นตัวละครหลักหญิงนะครับใช้แฟชั่นเคจินะ ไปต่อเลยนะครับแฟชั่นเคจินี้ก็เป็น damage ที่ค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะครับ เก็บทาราคัตสึศัตรูได้นะครับแล้วก็ ยังอยู่นะครับทาเคฟุรุจิ้มมา โอ้จิ้มแรงนะครับเดี๋ยวเนเน่ห้ามออก skill นะครับ เนเน่ผมจะออก skill เลิศหรือเปล่า <laughs> เนเน่มี skill เลิศหรือเปล่าครับ โอเคมัตสึฮิวเลือดไปครับ อุจิยาสุเขาตีมานะครับลดพี่โรดไป1แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ลดไป1แต้ม โอ้โห ฮิเดโยชินี่ก็แรงอยู่นะครับเมื่อกี้ติดขี้ไป 80,000เรามาตีไม่ดีกว่า <laughs> พลังเขา20 ล้านนะครับมันค่อนข้างใกล้เคียงกับผมนะฮะ ถ้าเกิดตีกันเนี่ยผมอาจจะแพ้ได้นะครับ เอาง่ายๆคือหวงของนะครับไม่อยากแพ้นะครับอยากชนะ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะชอบหวงของนะครับ มาเจอเป็นโอดะนะครับทีมฝาแฝดกันเลย เนาะฮิเดโยชิเขาก็แรงอยู่นะ ระดับหนึ่งเลยนะครับ ฮิเดโยชิผมออกคืนบ้างเก็บได้ถึง2ตัวเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห ขุนพลเขาใส่เป็นแฟชั่นของมาซามุเนะนะครับ มาซามุเนะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นขุนพลของทาเคดะนะครับ ทาเคดะจะเน้นไปทางซามูไรทางนินจาซะมากกว่านะฮะ ไปต่อเลยนะครับเหลือสิทธิ์การโจมตีอีก9ครั้งนะครับ เจอเป็นทีมผสมนะฮะมีทั้งโอดะมีทั้งตำนานเลยนะครับ ฮานะเคอิจินี่ก็แรงเอาเรื่องอยู่นะ โอ้รู้งี้ผมเล่นตำนานดีกว่า <laughs> ไม่เป็นไรนะครับได้เล่นละก็เล่นต่อไป มันก็โหดทุกก๊กนั่นแหละนะครับอยู่แต่ว่าพลังจะเยอะพลังจะน้อยเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเรื่องแพ้ทางชนะทางมันก็พอมีอยู่นะฮะ ตระกูลนั้นอาจจะแพ้นั่นตระกูลนี้อาจจะแพ้นี่นะครับก็ ไม่เสมอไปนะฮะ พลังรบเยอะแต่แพ้ก็มีให้เห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับ อาจจะแพ้ที่เลเวลหรือไอเทมอุปกรณ์ที่ใส่ให้ขุนพลนะครับ ทีมเขาอาจจะพลังน้อยกว่า100,000นะครับแต่เขาใส่ของทองของแดงอะไรเงี้ย แต่เราใส่แค่ของส้มเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะครับ รู้สึกว่าจะเจอ ก๊ก พันธมิตรนะครับไม่รู้ว่าเป็นคนเดิมหรือเปล่านะ มิซึนาริเป่าไว้เก็บ1ครับ ตอนนี้เหลืออยู่5นะฮะหายไป1ฮิเดโยชิผมลดโดนลด MDEF นะฮะ โอเคลดพิโรธศัตรูไป2แต้มนะครับเป็น ทาเคฟุรุนะฮะกับทาราคัตสึที่โดนลดพิโรธนะครับ ก็ตัดแข้งตัดขาเขาได้ระดับหนึ่งนะฮะ อย่าให้ได้ออก skill เลิศนะครับ เดี๋ยว damage มันจะแรงเกินไป ตอนนี้เหลือมัตสึตัวเดียวแล้วนะครับ ก็น่าจะทำอะไรได้ไม่มากกว่านี้แล้วแหละนะฮะสำหรับศัตรู ปาดไปเก็บสวยนะครับ ไปต่อนะครับเป็น พลังรบ29โอ้ขอไปครับ19 ล้านนะครับ19 ล้าน เกือบจะไป29แล้วนะฮะดูผิด เลข1กับเลข2นี่ไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่ผมก็ยังดูผิดนะ ไม่รู้เป็นโรคอะไรนะครับ โอ้โหโดนรถพิโรธทั้ง3ตัวเลย ฮานะนี่ก็เกรียนระดับหนึ่งนะฮะ ค่อนข้างเกรียนอยู่นะครับ skill ก็แรงนะครับรถพิโรธด้วย ไม่น่ารักเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอ cap ภาพอีกรอบหนึ่งนะครับภาพเมื่อกี้มันติดสีฟ้าๆนะฮะ นี่ต้องภาพนี้นะครับ ตอนนี้เหลือฮานะเคอิจิศัตรูนะครับเหลือตัวเดียว แล้วก็องค์เมียวแดงคางูยะนะครับเป็นสายฮิวเลือด โอเคมิซึนาริออก skill ครั้งนี้น่าจะปิดเกมโอเคสวยงามนะฮะ ชนะ9รอบแล้วนะครับโอเคขอชนะอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะ ออกกล้องนะครับออกกล้อง <laughs> ทองผมเหลืออยู่ 6,600 นะฮะจาก 6,900 ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันหาใหม่ได้เรื่อยๆโอ้โหตานี้มาเจอฮานะเคอิจิตัวตึงนะครับ เมื่อกี้ฮานะเขาออก skill มานะครับ skill เลิศทีมผมหาย2เลยนะฮะ ไม่น่ารักเลยนะครับ <laughs> ทั้งฮานะเคอิจิทั้งโยชิซึเนะนะครับตีโดนแถวหน้าทั้งนั้นนะฮะแล้วตอนนี้ ฮินาตะผมก็โดนลดพิโรธไปหมดแล้วนะครับ โอเคฟื้นขึ้นมาแล้ว2ขีดนะฮะ รู้สึกว่าฮานะเคอิจิศัตรูจะติดสถานะอยู่นะครับจะออก skill เลิศไม่ได้นะฮะที่เป็นวงกลมสีแดงๆแล้วก็มีเครื่องหมายทับตรงกลางนะฮะ ก็ประมาณว่าออก skill พิโรธไม่ได้นะครับแต่ยังออกทั่วไปกับ ทักษะได้อยู่นะครับแต่ออกเลิศไม่ได้ ก็เป็นข้อดีนะฮะ ประมาณน่าจะประมาณ 1-2 turn นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ระหว่างนี้ก็รีบโกยนะฮะ โกยได้โกยเอานะครับ ปาดไปโอ้ยังอยู่เลยไม่รู้จะถึกอะไรขนาดนั้นนะ สถานะหายไปแล้วนะครับสำหรับฮานะศัตรู แต่ก็ไม่ทันแล้วแหละนะครับ ถ้าวนมา turn ถัดไปก็เป็นฝั่งของเราที่จะอัด damage ใส่เขานะฮะ โอเคองค์เมียวเก็บได้ไหมยังนะครับยังอยู่ โอ้แต่ซึกุโยมิองค์เมียวแดงนี่ก็ skill แรงอยู่นะครับ โอเคเก็บฮานะไปได้นะครับแต่ รู้สึกว่าตานี้จะรู้สึกตึงๆนะครับ องค์เมียวเราสาด skill ไปครับ โอเคนะครับตอนนี้ศัตรูเหลือแค่เคจิตัวเดียวเท่านั้นนะฮะ คงจะต้องให้ฮินาตะนะครับเป็นตัวปิด damage ออก skill เลือดครั้งนี้ไม่รู้จะเก็บได้ไหมนะครับ ไม่เหลือนะ damage เกือบ2 ล้านนะครับเมื่อกี้ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมสำหรับ arena เข้าเมืองที่ผมมาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูในวันนี้นะครับ ก็ กด refresh หาศัตรูนะฮะจากทอง 6,900 นะครับ ก็เหลืออยู่ 6,600 นะฮะหายไป 300 นะครับ กดไป 30 ครั้งนะครับ กดเยอะมาก ไม่รู้ว่ากดถึง 30 ครั้งหรือเปล่านะครับ โอเค ผมขอ เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ